สมองเฮีย
โอ้ยตอนแรกพวกนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิกินผู้เดียวแหละ พอหน่อยเห็นนางกินอยู่โอ้ยเป็นแสบแห้งเลยขออนุญาตเขามากินแสกเขามากินน้ำพี่น้อง
เขาว่ากินมะเขือเทศแล้วผิวสวยเด้ พวกนี้ก็แลคือเก่า ตำปลาร้าหมูยอ อืม หอมมากๆกระอบ ตำหมูยอปลาร้า ตำปลาร้าหมูยอ มาพบพ่อกันเนเด้อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่อง Phongneng channel แล้วก็ทางเพจนะคะโป้งเหน่งป้าหน่อยตำปลาร้าหมูยอ โมโหพกเนียเดอร์คือพกเนียเลย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเลยจ้ะ มากันเลยมากันเลยจ้า อืม อร่อยของผลอยู่ ตำปลาร้าหมูยอแซ่บๆ ซดน้ำอ่ะ อืม อืมจะไงจะไง แซ่บมาก กินตำหมดถาดเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว สิลดน้ำหนัก <laughs> อุ้ยเบาคือ
คุยเยอะหรอกินไปตั้งแต่
สั่งไม่มาว่าเผ็ด <laughs> เผ็ดจริงๆ โอ้ยพี่น้อง สมองเฮีย
โอ้ยซื้อมากินบ่เบิดว่าซั่นกินเผ็ดบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องชิมแล้วแน่
ดิจรอนไป
ลูกขยับแน่นำชิมนะ
ไปหน่อยช่วยกิน
โอ้ย
เฮ้ย
มามาพี่น้อง พวกนี้เพิ่นว่าเผ็ดแห้งว่าซั่นเบิ่งลองชิมเบิ่ง
ป้าหน่อยก็เถอะมา ช่วยกินแน่
ขอนางคุกเข่าเด้อพี่น้อง บิแหย่เข้าแหย่เข้า
ป้าหน่อยเข้าเข้าเต็มเฟรมไหม
มามาพี่น้อง
เผ็ด
เผ็ดพวกนี้ว่าเผ็ดแห้งว่าซั่น
เผ็ดป่ะป้าหน่อยไม่เผ็ดเลย
อืม ชอบมึงเนาะ
ป้าหน่อยเถอะเข้ามา <laughs> พวกเด็กอะกินคนเดียวไม่ไหว
อืม แซ่บมั้ย แซ่บของเพิ่นอยู่ อืม มีคันมีข้าวปุ้นกับเข้ากันดี
มะเขือเทศก็หน่อย เขาว่ากินมะเขือเทศแล้วผิวสวยเด้ พวกนี้ก็แลคือเก่า หมด ตำปลาร้าหมูยอ ไม่มีปู ปลาร้า
คัน คันมีขนมจีนเลยเข้ากันอยู่ อืม สอง
มะเขือเทศ ก็หน่อย
นั่งป้าหน่อยนั่งเบิ่งโป้งเหน่งเพิ่นกินอยู่ นั่งไปนั่งมา อยากกินน้ำเลยพี่น้อง อยากกินน้ำเลย เลยมาขอแจมกินน้ำ
หมด ขออนุญาตใช้มือ
อ่า
อืม
เผ็ดอยู่พี่น้อง พอหน่อยกินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใดก็เลยส่วนมากสิบ่กินเผ็ด
เสียดายน้ำนะป้าหน่อยนะจะได้ขนมจีนนะเนี่ย พอดีเลย ผม แซ่บ ตวง แซ่บแซ่บ แนวแซ่บกินยังไงก็ไม่เบื่อ กินได้ทุกวัน
รอบค่ำ ตำบักหุ่งเนี่ย มีรอบเที่ยงรอบค่ำพี่น้องแต่ละมื้อ โอ้ เผ็ดอยู่ อืม
ซดน้ำป้าหน่อย
อืม โอ้ย
เอาไว้ แซ่บๆ
ว้าเผ็ดอยู่พี่น้อง ว้า
สำหรับคลิปนี้
กะ
ขอลา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องโป้งเหน่ง
โป้งเหน่งป้าหน่อยทางเพจโป้งเหน่งป้าหน่อยแล้วก็ทาง YouTube
แล้วก็ YouTube ช่อง
โป้งเหน่ง channel
สำหรับคลิปนี้กะ กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จุงกะค่ะ
บ๊ายบาย ไว้แค่นี้ไปแล้วพี่น้อง
เฮ้สำหรับมาสร้างมา